อรุณสวัสดิ์ครับพี่น้อง วันนี้สายเขียวเกษตรจริงจังเรา พาชมสวนป่าอีกแล้วพี่น้อง เฮ้หน้าฝนนี่มันเขียวขจีจริงๆฮะ นี่ วันนี้ จะพาไปสำรวจเหมือนเดิม ผมเห็นอ่าต้นเล็กๆน้อยๆแตกใบอ่อนแบบว่าเราเห็นว่ามันรอดตายแล้วพี่น้อง ต้นที่ปลูกไป ปีที่แล้วที่ซ่อมไปปีที่แล้วก็ รอดตายบ้าง ตายไม่รอดบ้าง แต่ส่วนใหญ่ รอดเกินครึ่งพี่น้องแต่ละครั้งที่ซ่อม นี่ปลูกปีที่แล้ว ถ้ามีหญ้ามันก็จะฝนตกมาถึงมันก็จะชุ่มชื้นได้นาน แต่ว่าก็ระวังไฟไหม้หน่อยพี่น้องถ้าเกิด มีหญ้า แต่ถ้าไฟไม่ไหม้นะหญ้าก็เป็นปุ้ย เป็นปุ้ยยังดีเลย และคุ้มดินด้วยพี่น้องหญ้า นี่มาดู เก้าปี บึ้มเลย ก็ ป่ารวมพี่น้อง อืมตะครบ ฤดูก้อนก็ ผัดใบโก้นหมดเลยเหลือแต่ก้าน แต่ตอนนี้ก็แตกใบอ่อนมาใหม่พร้อมติดดอก แต่ดอกน่าจะร่วงไปเยอะ มะม่วงห้าวมะนาวโฮก็มีลูกอีก ผสมมาสร้างกันไปพี่น้อง แต่เราจะยืนพื้นไว้ที่การปลูกป่าไม้เนื้อดี ไม้มีค่า ก็ผมก็กำลังเตรียมชักล่องในทุ่งนา ยอดเมล็ดเลย พยุง จะปูพื้นด้วยพยุงหลายครึ่ง เพราะว่าพยุงนี่โอ้โหไม้ราคาแพงพี่น้อง ของราคาแพง แต่ก็เราก็ปลูกหลายๆอย่างรวมกันเพื่อราคาตกอันนู้นจะได้แพงอันนี้ให้มันเป็นป่า สำหรับผมนะ อืมพยุง พยุงเนี่ยพี่น้องคาร์บอน การดูดซับคาร์บอนนะ ที่ผมดูนะ ต้นพยุงเนี่ย หนึ่งไร่ ในจำนวนต้นหนึ่งร้อยต้นพี่น้องแสดงว่าต้นใหญ่เนาะหนึ่งไร่ร้อยต้น ก็จะได้ ค่ายคาร์บอนเอ้ยจะได้กักเก็บคาร์บอนได้ต่อไร่นะหนึ่งร้อยต้นนะกักเก็บคาร์บอนได้ หนึ่งจุดสี่ ตันพี่น้องถึง หนึ่งจุดสี่ ถึง สองจุดหก ตันพี่น้อง ฮะ พยุงนะการเก็บคาร์บอน แต่มันก็มีหลายตัวพี่น้องที่ว่า แต่ไม้พวกพยุงประดู่อะไรเนี่ยผมคิดว่าน่าจะอยู่ในเวทเดียวกันหมด น่าจะอยู่ในแนว ตันกว่าซ่องตันกว่าไง ต่อไร่นะ ค่าย ค่ายคาร์บอนได้นี่ก็โอ้โหค่ายอากาศพี่น้อง แต่ก็คงจะเป็น ไปได้ยากที่จะทั่วถึง อ่าชาวเกษตรทุกคนนะพี่น้อง สำหรับเรื่องดีๆแบบนี้ <laughs> แต่ที่แน่ๆเลยเราปลูกแล้วเราเนี่ย เรามีพื้นที่ที่เขียว พื้นที่ ให้เราได้ หลบภัยมาอยู่ หลบร้อนมา นี่ ได้แน่ๆนี่สะเดาก็สี่ปีกว่า ลมลื่นหมดแหละพี่น้อง นี่คือแต่ต้นไม้ที่เขาจะกักเก็บคาร์บอนที่เขาจะวัดได้ต้องอายุประมาณสี่ห้าปีนะพี่น้อง นี่ยมห้อมมาปลูกปีที่แล้ว ยมห้อมนี่เป็นไม้ทำเรือของ ในหลวงรัชกาลที่เก้าเลยนะพี่น้องยมห้อมไม้ยมห้อม ซ่อมปีที่แล้วแตกขึ้นมาแล้ว แต่ผมก็ซ่อมไปเป็นแถวนะ แต่ก็จะรอดบ้างไม่รอดบ้างต้นแดงต้นแดงนี่รอด เออ มะขามโมงนี่ มะขามโมง พวก เอ พวกต้นหลังรอดยากพี่น้อง นี่ต้นแดงต้นแดงนี่ก็รอดแตกด้านล่างมัน ไม่ตายพี่น้องก้นใบอันนี้ก้นแหละแต่ไม่ตาย โอ้โหตรงนี้ ตรงนี้ก็จะค่อนข้าง ไม่ค่อยรอดนี่มะเกลือ พี่น้อง มะเกลือ โอ้โหต้นโอนนี่ว่าโดนหญ้าพี่น้องโดนกระเท่าโดนหญ้าเนี่ย ที่สำคัญเนี่ยเพราะกระเท่าน่ะ หญ้าไม่เท่าไหร่กระเท่ามันจะดึงให้มันล้มนี่มะเกลือพี่น้อง มะเกลือนี่เป็นไม้ดีมากเลยสีดำ อ่าลูกใช้ยอมพระ ใช้ทำยาท่ายาอะไรท้อง ท้องผูกอะไรไม่รู้ พยาธิท่ายพยาธิเออ นี่มะเกลือมะเกลือเพิ่งก็เพิ่งจะมาซ้อม คราวที่แล้ว นี่อีกต้นนี่ก็มะเกลืออีกต้น นี่ แตกใบอ่อนมาแล้วรอดพี่น้อง ได้ฝนเข้ามาก็ เราก็มาสำรวจหน่อย นี่ตายป่ะ โหนี่ตายต้นนี้ตาย ตายก็ซ่อม แต่ส่วนใหญ่ก็ <laughs> เอาไงดีนี่เกินครึ่งพี่น้องรอด ปีที่แล้วมันแรงเลยเอลนิโยไง ต่อไปก็ปลูกยากขึ้นทุกปีทุกปีนะพี่น้องถ้าไม่รีบปลูกเนี่ยโอ้โหต้องต้องใช้น้ำใช้ระบบที่ดีจะปลูกธรรมชาติธรรมชาติเนี่ยยากแหละต่อไปนะ พูดถึง นี่ต้นลังรอดแล้ว ลังหรือสะเล่า ไม่แน่ใจว่าลังหรือสะเล่า <laughs> นึกว่าตายแต่ก็รอดพี่น้อง รอดก็ดีใจด้วย ไม่รอดก็ ไม่เสียใจ เราก็ซ้อมไง ไม่รอดเราก็ซ้อม นี่ปลาดูจิ้ว โอ้โหโดนอะไรนี่ โดนหญ้าคุม นี่ปลาดู ปลาดูตัวเร็ว นี่ก็สาธร สาธรสี่ปีเต็ม อันนี้สี่ปีเต็ม พยุงนู้นก็สี่ปีเต็มพี่น้อง ต้นใหญ่ๆสี่ปีเต็ม นี่มะขาแต้ เพาะจากเม็ดเลย นี่ประดูอย่างรอดรอดพี่น้อง เฮ้ก็รอดเยอะอยู่ นี่ประดูประดูนี่รอดง่ายพี่น้อง ดูแล้วนะ ประดูเนี่ย รอดง่ายอยู่ นี่อะไรเอ่ย เอ๊ะ ตายหรือรอดเอ่ยโอ้ตาย ส่วนใหญ่ก็ รอด พื้นที่ตรงนี้ของผมซ่องไหลพี่น้อง ซ่องไหลครับ ปลูกมาสี่ปีแล้วยังไม่เต็มเลย ยังไม่เป็นป้าเลยพี่น้องเอ้ยยังไม่เป็นป้าเต็มซ่องไหลเลย แต่ก็ แต่ก็มีที่โตๆแล้ว คือว่าบางทีเราไม่ได้ดูแลมันก็โตช้าไงแต่ถ้าเราดูแลมันก็จะปูดปาดโตเร็ว นี่ชิงชันสองปี สองปีก็ยอดสูงประมาณสองเมตรเลยพี่น้อง ชิงชัน ใบมันก็จะซี่ ม่วง นี่ ใบชิงชัน ต้นก็ชอบแตกกิ่งพี่น้อง ก็ต้องคอยตัด คอยตัดตั้งแต่กิ่งเล็กๆเนี่ยกิ่งเนี้ยมาตัดแต่งได้แต่ถ้ากิ่งใหญ่แล้ว ตัดแต่งแล้วมันเรื่องมันเชื้อรามันลงไง ถ้าพยุงอ่ะโอ้โห ตัดแต่งแล้วเขาจะมีปัญหา ทางที่ดีปลูกที่ที่แล้วก็ไม่ต้องตัดแต่งพี่น้องปล่อยมันตามธรรมชาติ ประดูตัวเร็ว แต่ประดูสามปี อันนี้ชิงชันสองปี ชิงชันนี้ปลูกชุดล่างไงพี่น้อง ตอนแรกก็ ซื้อพันธุ์มาไม่ไม่ได้ซื้อชิงชันมาไง แต่ทีนี้ก็มา ดูเออเราต้องมีชิงชันชิงชันในไม้แบบว่า ลองจากพยุงพี่น้อง ชิงชันลองจากพยุง เป็นแถวเลยแถวยาวแถวนี้ชิงชัน ชิงชันประดูพยุงมะขามโมง มะขาแตะ อะไรมัวตัวไปหมดพี่น้อง เฮ้ปีที่แล้ว ปีที่แล้วก็ชิงชันก็รอด ได้อยู่ นี่ก็มีมะขาแต้โผล่ขึ้นมาเลย ยังอยู่ ถ้าปลูกจากต้นเล็กๆมันก็มีหญ้าคุมดินมันก็อยู่ได้นะพี่น้อง บางทีต้นแห้งไปมันก็ แตกโคนขึ้นมาใหม่ได้จากที่สังเกต นี่ ปีนี้น่า น่าจะ เป็นเยอะอยู่นี่ น่าจะซ่อมอีก ไม่เยอะ ประดู่เป็นง่าย ประดู่นี่เดี๋ยวจะปลูกให้ทั่วเลยเพื่อตัวอันอื่นตายก็จะซ่อมประดู่ เพราะว่า โตเร็ว ในบ้านผมนะ และตรงด้วย ค่อนข้างตรง พยุงก็ค่อนข้างคดนี่กระพี้ข้าวควายพี่น้องข้างหน้านี่ หย่อนแท่งหย่อนแท่ง กระพี้ข้าวควายนี่ก็ ต้นค่อนข้างขดเขียวแต่ว่าผมคอยตัดกิ่งไปโตเร็วพี่น้อง เร็วกว่าแดงอีกสูงกว่าแดง ความพุ่งสูงนะกระพี้ข้าวควาย นี่ก็ประดู พี่น้อง ประดู ประดูโตดีตรงดี ครับงูยังอยู่เลยครับงู โอ้โหสองเมตร ยาว ยาวเกินต้องยาวสองเมตรครับงูพี่น้อง นี่ กระพี้ข้าวควาย ไม้ดี แดงนี่ก็ไม้ดีพี่น้อง แดงนะ แดงนี่ก็ต้น แต่บางทีก็แตกกิ่ง มันก็ตรง บางทีถ้าอยู่ในป่าต้นตรงๆมีทุกอย่างเลยพี่น้องถ้ามันเป็นป่านะ คือบางทีมันก็ แย่งแข่งแย่งแท่งกันแหละไอ้ไม้ที่แผลไปล้มไปหรือว่าอะไรไว้อย่างเงี้ยมันก็เปิดโอกาสให้ อีกต้นได้เติบโต ถ้าไม้ใหญ่ล้มก็เพื่อเป็น เป็นเป็นการเปิดโอกาสให้ไม้เล็กได้เติบโตพี่น้อง เฮ้ เนี่ยชิงชัน ชิงชันสองสามปี น่าจะสามปี อนุสองปีหรือหนึ่งปี ไม่แน่ใจ พี่น้อง <laughs> นี่ประดู่ล้มแต่ยังไม่ตายพี่น้องตัวอะไรมันเจาะโคน เจาะค้างรากไม่ได้เจาะเหนือไม้นะ ต้นว่าก็ มาปลูกไว้หายไปได้หมดเลย ตรงนี้ก็ วางเยอะเดี๋ยวต้องมาซ้อมอีก เดี๋ยวมันก็เต็มพี่น้อง มันก็ค่อยๆเคี่ยวไปเรื่อยๆไหม เราไม่ใจร้อนอะเราเราเราใจร้อนก็ให้น้ำ แค่นั้นเอง ให้น้ำพรวนดิน คุมดิน แต่ถ้าปล่อยตามธรรมชาติก็ควรจะให้ยาทำหน้าที่ของมัน คุมดิน นี่ประดูกระสักนี่พี่น้องดู สี่ปีเท่ากัน สักก็จะโตเร็วในระยะเวลา ช่วงแรก แต่ก็แล้วแต่พื้นที่นะพี่น้องผมว่า นี่ ประดูก็สี่ปีนะ สักก็สี่ปี พยองก็สี่ปีโซนนี้สี่ปีหมดเลย ก็บางต้นก็ไม่โตบางต้นก็โตแต่ส่วนใหญ่ก็โตอะ ส่วนใหญ่ ส่วนใหญ่โต นี่เพราะมันมือเสื้อเนี่ยผมไม่ได้ขุดปีแล้วนะงอกมาเลยนะพี่น้อง ถ้าปลูกป่าก็ต้องมีมันมือเสื้อนะเอ้ยมันตีนช้างหรือมันมือเสื้ออะไรนะผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน เนี่ยผมไม่ได้ขุดปีแล้ว ผมฟังไว้แล้วก็ ปล่อยไว้นี่ถึงฤดูฝนมันก็งอกพี่น้องเราเอาไปเพาะนะถ้าไม่ใช่ฤดูฝนเลย มันไม่ยอมงอกนะ ผมคุยมาดูไม่รู้กี่รอบเลย พอถึงฤดูฝนปุ๊บนะโอ้โหงอกเลย งอกง่ายเลย งอกมาพร้อมกันก็พร้อมๆกันเลยนะ นี่เวลามันงอกมันก็จะงอกงอกมาพร้อมๆกันนี่ก็อีกต้นนึงมันมือเสื้อเลย นี่ หนึ่งสอง สองต้นละเห็นสองต้นละ น่าจะมีสามต้นนะ โซนนี้ เพิ่งเอามาขยายพันธุ์ไงพี่น้องได้ปีนึงแหละ แต่อันนี้ผมไม่ได้ขุดเอาไปขยายพันธุ์ข้างในนั้นผมขุดขุดแล้ว ขุดแล้วก็ ผ่าหัวเพาะ ทีนี้ ผ่าหัวเพาะไปนะ ไม่ยอมไอ้นี่ ไม่ยอมงอกสิ่งพวกคุยมาดูแล้วดูอีกสุดท้าย เออถึงฤดูฝนงอกมาพร้อมกันหมดเลย นี่ มันมือเสื้อพี่น้อง ก็ถ้าขุดค่ายก็โลละยี่สิบบาท ตันละท่องหมื่นพี่น้อง <laughs> ถ้าปลูกมันพืชเชิงเดียวนี้ ตอนนี้ตันละสิบสี่บาท โลละบาท สี่สิบตังค์ เนาะ โคตรถูกเลย อย่างนี้แหละ เราทำเยอะจำนวนเยอะส่งโรงงานแล้วเลือกไปกินเองก็ไม่ได้ อย่างมันไอ้นี้ไม่ขุดเดี๋ยวมันก็ออกใหม่หัวใหญ่ไปเลย ถ้าไม่ขุดนะหัวมันจะใหญ่ไปเลยพี่น้อง เพื่อมันมือเสื้อมันตีนช้าง มีป้าก็ต้องเติมเติมข้องที่ว่า อ่าให้มัน มีอาหารมีอะไรเงี้ย นะพี่น้องคนปลูกป่ารู้กันว่า เติมป่าเนาะ เชื้อหงเชื้อเห็ดเนี่ยนี่ต้นพยอมพวกผมมาส่องดูว่ามีจะมีฟุกออกมั้งหรือยังยังไม่เคยมีเลยสี่ปีนะ ต้นเล็ก ใบมันยังรากมันยังไม่เดินแพร่ขยาย เห็ดเนี่ยก็คือเชื้อไมโครไลซ่าพี่น้อง คือว่าไมโครไลซ่าเอาไมโครไลซ่ามามันจะเคลือบอยู่กับรากเลย ไมโครไลซ่านะ เคลือบอยู่กับรากอยู่กับเห็ดเลย เอ้ยอยู่กับรากไม้แล้วก็ เวลามันถึงเวลานะความชื้นสมบูรณ์ เอ้ยความชื้นพอดีเหมาะสม มันก็ระเบิดตัวออกมาเป็นเห็ด เอาพี่น้อง เชื้อรานะ แต่ราดีราหลายมีหลายชนิด ถ้าราดีก็จะอยู่กับไอ้นี่ดีๆบรรยากาศดีๆถ้าบรรยากาศเน่าเสียอะไรเงี้ย ไม่มีออกซิเจนอะไรพวกนี้ก็จะไม่ค่อยดีโอ้โหใจแวบเลยพี่น้องนึกว่างู บันเทิงเลย เฮ้ย เฮ้ย ขนลุกซู่เลย เนื้อพยอมพยอมนี่มีเห็ดผมพยายามพามาเดินดูนะเพื่อจะได้ให้เห็นกัน ปีนี้ไม่มีก็ไม่เป็นไรพี่น้อง เดี๋ยวมันถึงเวลามัน เหมาะสมมันมันก็ มีแน่นอนพี่น้อง สะเดา สะเดานี้ก็ พวกมาว่าน นกมาขี้บ้างมาว่านบ้าง เดี๋ยวมันก็ เติบโตของมันเอง พี่น้อง โหนี่ตอนก่อนผมมาเติมมันนี่ไว้ต้นตับเต้าก็ตายไปแล้ว แรงจัดไม่ได้รดน้ำไงตรงนี้ ไม่ไม่ค่อยได้ให้น้ำ ถ้าให้น้ำนี่จะดีมากเลยพี่น้อง สามปีแรกนะถ้าว่าระวังระบบน้ำนะ แต่ว่าผมจะบอกนะ ไอประสบการณ์ผมเนี่ยวางน้ำหยดเนี่ยพี่น้อง ใช้ได้รอบเดียวเพราะว่าผมไม่ได้กำจัดยาไงคราวนี้มีพวกตัวอะไรมาแทะห้าน้ำกินจากในน้ำหยดอ่ะ มีสัตว์ต่างๆมาห้าน้ำกินนะ มากัดน้ำหยดเรา ให้รู้ว่าน้ำมันก็ดูดน้ำกินไงมันรู้ว่าในในในไส้มีน้ำมันก็แทะ ไอ้พวกนี้จะเป็นพวกนูพวกกระต่ายพวกอะไรเงี้ย ในนี้ก็มีขี้กระต่ายพี่น้อง แต่ว่ายังไม่เจอตัวมันจะจะสิ แต่ไอ้แปลงข้างในอ่ะมีกระต่าย มันมากินหญ้าเป็นท่อนท่อนบางทีก็เห็นมันวิ่งกระจะเลย จกโทรศัพท์ถ่ายคลิปไม่ทันเลยมันวิ่งเร็ว ร้อยเมตรได้แป๊บเดียวเลย ข้ามขนาดไปสองอัน จังหวะจกโทรศัพท์นะกระต่าย เร็วพี่น้อง แต่ว่าเราก็ไว้ดูมัน เดี๋ยวมันก็เชื่องถ้าเราไม่ทำร้ายมัน นี่ นี่ก็พยุงสี่ปีพี่น้องสวยงามมากๆเลย ลมลื่นแหละ สี่ปี นี่ แต่ก็ส่วนใหญ่ก็คด จะคดจ้องจะคดนะดูดิ ดูแต่ละต้นลีลาเนี่ยโหอ่อนช้อยกันจริงๆ ต้นพยุง นี่ นี่บิดต้นแค่นี้ก็บิดแหละ ขี้งอนจริงๆเลยพยุงเนี่ย ฮะนี่ ขึ้นมาเนี่ย เปิก กิ่งก็หักง่ายนะพี่น้องเพราะว่ามันยาวและใบมันหนักไง เจอลมเข้าไปเจอฝนเข้าไปใบหนักเข้าไปใหญ่ละเปาะแหละ พยุงนะ นี่ ขดเคี้ยวดีจังเลย เป็นศิลปะของมันพยุง แต่ว่าถ้าประดู่นี่พี่น้องประดู่นี่ตรง ประดู่นี่จ้องจะตรงแล้วก็ไปแตกงามเป็นคู่ ออกไปแตกเป็นงามเป็นนั่งสติกประดู่นะ แต่ว่า ถ้าพยุงนี่จ้องจะขดเลยถ้าได้แท่งดีๆนี่งามออกไม่รู้กี่ทิศเลย นี่ประดู่นี่ ค่อนข้างตรงนะ พยอมก็ตรงพี่น้อง พยอมก็ตรงพุ่ม คล้ายๆซักคล้ายๆอะไรพยอม เนี่ยประดู โอ้โหพี่น้องส่วนแตง เนี่ยส่วนใหญ่ประดูใช่ไหมพี่น้อง จะค่อนข้างตรง แถวนี้ประดู ซักไม่ต้องห่วง จ้องจะตรงอยู่แล้วถ้าไม่มีอะไรมาบังคับมันนะ โอเคครับพี่น้องสำหรับวันนี้ พามา สำรวจอัปเดตต้นป่าพี่น้อง ว่า งอกงามดีไหมขึ้นดีแค่ไหน ในฤดูฝนเนี้ยมาติดต่อกันสองสามครั้งเลยพี่น้องบ้านผมนะ ที่พอจะชุ่มช่ำได้ดีนะ โอเคครับพี่น้องขอให้ทุกคนมีความสุข ฝ่าฟันอุปสรรคไปได้อย่างสวยงาม